จิตใต้สำนึก สร้างพลังดึงดูดทุกๆสิ่ง ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่พึงปรารถนา ในทางกลับกัน หากคุณมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการซุบซิบนินทา ตำหนิหรือบ่น มัวแต่อาฆาตพยาบาท โกรธ เคียดแค้น หรือเฝ้าแต่ติดตามข้อมูลข่าวสารร้ายๆ ที่ทำให้จิตใจหดหู่ ไม่แจ่มใส เช่น ข่าวคอร์รัปชัน ข่าวฆาตกรรม ข่าวอุบัติเหตุ ข่าวผัวผัวเมียเมีย ข่าวคบชู้ ข่าวข่มขืน ข่าวการเมืองที่มีแต่การแบ่งฝักฝ่าย ใส่ร้ายป้ายสี ข่าวคนน่าสงสาร ข่าวเศรษฐกิจไม่ดี ข่าวการว่างงาน น้ำมันแพง สินค้าขึ้นราคา ข่าวสงคราม การก่อการร้ายและความรุนแรงทั้งหลาย ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่มีเรื่องใดที่ทำให้จิตใจสงบมีพลัง และไม่ก่อประโยชน์ในความรู้และพัฒนาจิตหรือสติปัญญาแต่ประการใดแม้แต่น้อย แต่เรื่องที่น่าตกใจคือ ข้อมูลเหล่านี้เมื่อนำเข้าสู่จิตใจ จะมีการตกผลึกสู่จิตใต้สำนึกโดยไม่รู้ตัว จนบางครั้งเราลืมคิดไปว่า เรื่องนั้นน่ะ มันสามารถทำให้จิตใต้สำนึกนำไปดำเนินการต่อ โดยนำไปสร้างพลังดึงดูดเหตุการณ์ทำนองเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันให้เกิดในรูปธรรมขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับเจ้าของข้อมูลนั้น ลองสังเกตดูคนที่ประสบเคราะห์กรรม มักจะใช้ชีวิตอยู่ในวังวนเหล่านี้ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไม่มากก็น้อย กฎแห่งการดึงดูด คือกฎแห่งความสำเร็จ แพรรี่ แซมบรีกล่าวว่า กฎแห่งการดึงดูดมีลักษณะเช่นเดียวกับกฎทางฟิสิกส์ทั่วๆไปที่ควบคุมโลกทางกายภาพให้ทำงาน หรือกฎของแรงโน้มถ่วง Law of Gravity การเข้าใจถึงกฎแห่งการดึงดูดจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จ หลักก็คือ เรียนรู้และร่วมมือกับกฎแห่งการดึงดูด อย่าต่อต้านมัน ร้องขอในสิ่งที่ต้องการจริงๆ หากคุณได้งานในฝันแล้วต่อมาพบว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางบ่อย ทำให้ชีวิตอีกด้านหนึ่งถูกท้าทายมากขึ้น ต่อมาคุณอยากได้งานใหม่อย่างจดจ่อ เป็นงานที่ไม่ต้องการเดินทาง หรือต้องเดินทางน้อยลง อาจจะเป็นไปได้ว่าจู่ๆก็อาจเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้งานปัจจุบันของคุณมีกิจกรรมอื่นเพิ่มขึ้น ทำให้คุณต้องรับผิดชอบมากกว่าเดิม ทำให้ไม่ต้องเดินทาง หรือได้งานใหม่ที่ไม่ต้องเดินทางบ่อยนัก เป็นต้น เมื่อใดก็ตามที่เป้าหมายของคุณจดจ่อชัดเจนไม่คลุมเครือ กฎแห่งการดึงดูดก็จะทำหน้าที่ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ดังนั้น จงอย่าร้องขอในสิ่งที่ไม่ต้องการ มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ทั่วไปเช่น แม็ก ตกใจมากเมื่อถูกเลิกจ้างกระทันหัน เมื่อสำรวจพฤติกรรมการสั่นสะเทือนของแม็ก พบว่าหลายเดือนก่อนหน้านี้ แม็กประกาศว่า ฉันเกลียดงานนี้ ฉันพร้อมแล้วสำหรับงานที่ฉันรัก จักรวาลเชื่อเขาอย่างนั้น แล้วทำให้เขาพ้นจากความทรมานที่เกิดขึ้นจากงานที่เขาไม่ชอบ แม็กอาจจะไม่เข้าใจในทันทีว่ากฎแห่งการดึงดูดทำงาน จนทำให้เขารู้สึกเสียใจอยู่พักหนึ่ง แต่ในที่สุดเขาก็รู้ว่า เดี๋ยวนี้เขาเป็นอิสระแล้ว จนถึงวันที่เขาบอกกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่เป็นบวกว่า อยากได้งานที่รัก แล้วในที่สุดเขาก็ได้มัน ใครควรถูกตำหนิจากเหตุการณ์ในชีวิต หากเราไม่เข้าใจว่าเราเองเป็นคนสร้างสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์ทุกๆอย่างให้เกิดขึ้นในชีวิต ผ่านความคิดและอารมณ์ เราอาจแก้ตัว โทษกรรม ตำหนิพ่อแม่ หรือโทษว่าโชคร้าย แต่เมื่อเราเข้าใจ เราก็จะรู้ว่าที่แท้จริงแล้ว ทุกอย่างล้วนเป็นผลโดยตรงมาจากการสั่นสะเทือนทางความคิดของเราเองทั้งสิ้น และเราสามารถกุมชะตาชีวิตของเราได้ด้วยพลังในตัวเราเอง วิธีการทำงานของพลังดึงดูดเป็นกฎเกณฑ์แน่นอน เชื่อถือได้ และมีความคงเส้นคงวา จึงถูกเรียกว่าเป็นกฎแห่งการดึงดูด Law of Attraction ซึ่งจะมีการทำงานในลักษณะนี้คือ เมื่อใครบางคนครุ่นคิด รับข้อมูลข่าวสาร หรือบริโภคเรื่องราวใดๆก็ตาม จิตสำนึกจะรับรู้และบันทึกทุกเรื่องโดยคนคนนั้นไม่จำเป็นต้องจำเรื่องราวหรือข้อมูลนั้นได้ แต่จิตสำนึกนั้นจำได้ทั้งหมด บางเรื่องที่จิตสำนึกปฏิบัติสั่งการได้ ก็จะทำในเบื้องต้นก่อนโดยผ่านการคิด การพูด การกระทำของคนคนนั้นทันที และถัดจากนั้นทุกเรื่องจะถูกส่งไปยังจิตใต้สำนึกในทันทีเช่นกัน เมื่อจิตใต้สำนึกรับข้อมูลมาก็จะสร้างพลังดึงดูดต่างๆเข้ามาสู่ตัวคนคนนั้น โดยการสร้างพลังสั่นสะเทือนหรือ vibration ไปเชื่อมต่อกับพลังบริสุทธิ์ในจักรวาลที่เป็นพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง อันจะบันดาลทำให้เจ้าของความคิดประสบเหตุการณ์ เรื่องราวและผลการกระทำทำนองเดียวกัน ซึ่งอาจจะเป็นไปในรูปแบบของการควบคุมความคิดของเราอย่างเงียบๆ ผ่านจิตสำนึกแล้วสั่งการให้ร่างกายปฏิบัติ เช่น โดยปราศจากเหตุผล จู่ๆก็ทำให้คนคนนั้นตัดสินใจเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่ง ในระหว่างเดินทางก็จะพบกับข้อมูลบางอย่างโดยบังเอิญ หรือประสบเหตุการณ์รูปแบบหนึ่ง แล้วชักนำไปสู่การกระทำบางอย่างที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ตามที่คนคนนั้นรับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารใส่เข้าไปในจิตใจในอดีต ดังนั้น หากคนคนหนึ่งรับข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ เรื่องราวที่หดหู่รุนแรง การวิพากษ์วิจารณ์ บ่น ตำหนิ นินทา ไม่พอใจ หรือเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เข้าไป จิตใต้สำนึกก็จะกระตุ้นพลังดึงดูดในตัวคนคนนั้น ให้ทำงาน เกิดพลังสั่นสะเทือน ดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาหาอย่างแน่นอนในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า การคิดในแง่ลบ มุ่งร้าย นินทา หรือพูดเรื่องคนอื่นในทางเสียหาย แม้จะบอกว่าไม่เจตนาหรือพูดเพราะเหตุการณ์พาไป แต่จิตใต้สำนึกหาแยกแยะได้ไม่ ด้วยความซื่อสัตย์และเป็นกลางของจิตใต้สำนึก มันจะทำงานตรงไปตรงมาทุกๆข้อมูลที่บรรจุเข้าไป หากเราคิดหรือพูดสิ่งไม่ดี ก็จะเกิดพลังดึงดูดที่ไม่ดี ซึ่งจะดึงดูดพลังที่ไม่ดีล่องลอยสั่นสะเทือนอยู่รอบๆตัวเรา ในพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งที่แผ่ซ่านไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ กลับเข้ามาสู่ตัวเรา แล้วจะชักนำเราหรือเหตุการณ์บังเอิญต่างๆ มาประจวบเหมาะกัน เคล็ดลับง่ายๆ นี่คือความลับที่เรียบง่ายที่เกิดมาพร้อมจักรวาล หากต้องการโชคดี ประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมาย ก็จะต้องคิดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ หลีกเลี่ยงการซุบซิบนินทา กล่าวร้ายผู้อื่น เลิกบ่นและตำหนิอย่างเด็ดขาด หากหลีกเลี่ยงการบริโภคข่าวร้ายรายวันได้จะดีมาก เคยพบหนังสือพิมพ์หรือรายการข่าวตามสื่อต่างๆ นำเสนอเรื่องที่เป็นแง่บวกบ้างไหม ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทุจริต ฉ้อโกง ปล้นฆ่า รายงานอุบัติเหตุ ความขัดแย้งทางการเมือง ผลประโยชน์ขัดกัน ข่าวการเลิกจ้าง มีคนตกงาน เศรษฐกิจไม่ดี ครอบครัวแตกแยก ชีวิตรันทด อุบัติภัยต่างๆ คนนั้นไม่ดี คนนี้แย่ และอื่นๆ ที่ไม่อาจบรรยายได้หมด ที่ล้วนเป็นเรื่องทำลายพลังด้านบวก แล้วก่อพลังด้านลบ ทำให้จิตใจเครียด หดหู่ หวาดกลัว วิตกกังวล สะใจทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการเติมพลังไม่ดีเข้าสู่จิตใต้สำนึก ให้สร้างพลังดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้าสู่เจ้าของความคิดเต็มๆ เป็นที่ยอมรับกันในระดับวิทยาการด้านอภิปรัชญาและจิตวิทยามานานแล้วว่า ในระดับของการคิดล้วนๆ ยังไม่ดูที่ความสามารถของการทำงานของจิตใต้สำนึก เพียงแค่ความคิดทั่วๆไปก็มีพลังสั่นสะเทือน อย่าเข้าใจว่าเป็นเพียงความคิดอยู่ภายในแล้วจะไม่ส่งผลอะไร เพราะเมื่อบุคคลเริ่มกระบวนการคิด จะมีพลังงานแผ่คลื่นการสั่นสะเทือนออกมา เมื่อไหร่ที่ความคิดเข้มข้นพอ เมื่อนั้นจะก่อให้เกิดพลังดึงดูดเข้าหาเชื่อมโยงกับกระแสพลังที่เหมือนหรือคล้ายกัน สิ่งนี้ทุกคนอาจเคยประสบกับตนเองมาแล้วในรูปแบบของการพูดเรื่องเดียวกัน ประโยคเดียวกัน หรือนึกอยากจะพูดเรื่องต่างๆเดียวกันกับคนอีกคนหนึ่ง หรือการทำท่าทางกายไม่ว่าจะเดินนั่งพูด มีลักษณะการหายใจ หรือการกระพริบตาเหมือนกันกับคนที่อยู่ใกล้ๆ แม้ว่าจะไม่ได้รู้จักหรือพูดคุยกันก็ตาม ทำให้สามารถทายใจได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ และสิ่งนั้นนำไปสู่การฝึกฝนพลังความคิด เพื่อการทายใจบุคคลอื่น ด้วยการเลียนแบบท่าทางการใช้กาย และจะทราบความคิดของเจ้าของต้นแบบท่าทางนั้นได้ถูกต้อง แนวคิดในระดับควอนตัมหรือเมตาฟิสิกส์ หากพิจารณาในระดับที่ลึกลงไปในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ ยิ่งทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เมื่อนำทฤษฎีอันเลื่องชื่อของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ หรือ E เท่ากับ mc กำลังสอง แล้วนำมาหาค่าอนุพันธ์ด้วยวิธีทางคณิตศาสตร์ คำตอบที่ได้จะเป็น E เท่ากับ m คือสสารเท่ากับพลังงาน นั่นคือสสารและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งต่อมาก็ได้รับการพิสูจน์โดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจนยอมรับกันเป็นที่ยุติแล้วว่า สสารคือพลังงานที่มีการรวมตัวกันในรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ในร่างกายมนุษย์ทุกๆคน ทุกๆเซลล์ทั้งหมดร้อยล้านล้านเซลล์ของเซลล์สัตว์ สิ่งมีชีวิต และสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมวลสารของต้นไม้ หิน ก้อนดิน กรวด ทราย กระดาษ โต๊ะ เก้าอี้ กระจก เหล็ก ทอง เพชร อุจจาระ ของเหลวทุกชนิด หรือสิ่งอื่นๆ ทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนเป็นการรวมตัวของกลุ่มพลังงานในระดับที่เล็กที่สุด เดียวกันทั้งสิ้น ซึ่งได้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วจับต้องได้ หรือที่เรียกว่าสสาร นั่นคือในระดับที่เล็กลงไปก็เป็นเพียงโมเลกุลที่ประกอบด้วยอะตอม ซึ่งอะตอมก็ประกอบด้วยนิวเคลียสที่ล้อมรอบด้วยพลังงานอิเล็กตรอนวิ่งวนล้อมอยู่อีกชั้นหนึ่ง ในระดับนี้จะเห็นได้ว่าที่แท้จริงแล้วสสารทุกชนิด สิ่งมีชีวิตทุกประเภท และสิ่งของรอบล้อมตัวเรา รวมถึงเนื้อตัวมนุษย์ที่ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ และเซลล์ทุกเซลล์ที่ประกอบกันขึ้นเป็นกลุ่มพลังงาน พลังงานหนึ่งกลุ่มหนึ่งเท่านั้น มาถึงตรงนี้ก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่า พลังงานไม่มีวันสูญหายไปไหน แต่อาจมีการเปลี่ยนรูปได้ เคลื่อนที่ได้ สั่นสะเทือนได้ นั่นคือเหตุผลที่ต้องยอมรับว่า ความคิดของคนเราก็เป็นเพียงคลื่นการสั่นสะเทือนของพลังงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง จึงส่งผลให้มีการสั่นสะเทือนไปกระทบกับกลุ่มพลังงานที่มีความเข้มข้น และความถี่แบบเดียวกัน